ตรงเวอร์ โม มนชนกตอบกลับชาวเน็ตหลังถูกถามกลางโซเชียล ตอบกลับโดนใจ มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวโม มนชนก ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังสวยเป๊ะตลอดเลย แต่ถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่า โมนั้นมักจะโดนชาวเน็ตทักเรื่องใบหน้าที่ดูเหวี่ยงวีนตลอดเวลา แต่ว่าเรื่องนี้เพื่อนๆของโมก็จะออกมายืนยันหลายครั้งแล้วว่า เธอไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะปกติโมจะเป็นคนหน้านิ่งๆอยู่แล้ว และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงของโมจะรู้ดีว่า เธอเป็นคนฮาแถมยังเป็นคนตรงๆอีกด้วย อย่างล่าสุดโมก็ทำฮาทั้งโซเชียลหลังมีชาวเน็ตเข้ามาถามเธอในช่อง TikTok โดยชาวเน็ตรายดังกล่าวถามว่าทำไมต้องเรียกทุกคนทุกคลิปเลย งานนี้โมก็เลยเข้ามาตอบกลับแบบตรงๆไปเลยว่า เพราะไม่อยากเรียกพวกมึงอะ อีโมจิหัวเราะทั้งน้ำตา งานนี้คำตอบของโมนั้นถูกใจชาวเน็ตรายอื่นๆอย่างมากเลยค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว อาทิเช่น คำถามบางทีก็ไม่น่าถามนะ สมอง เขาก็พูดถูกจะให้เรียกพวกมึงเหรอ สาแก่ใจ ฮ่าฮ่าฮ่าหมดยุคนางเอกเจ้าน้ำตาจิบน้ำส้มแล้ว ก็ถูกแล้วเชื่อแล้วค่ะว่าโมเป็นคนตรงๆ ตอบกลับโดนใจหลายคนสุดๆ